จ้าพี่น้องเพื่อนๆมื้อนี้ป้าควรสิมาตำส้มบักหุ่งให้พี่ๆน้องๆกิน บักหุ่งเหลือง แซ่บเด้พี่น้อง บักหุ่งเหลืองตำส้มบักหุ่งเหลืองแต่เก่าเฮาไหม วันนี้จะตำส้ม อ่ามะละกอสูตรเด็ดให้พี่ๆน้องๆได้ชิมกันเนาะค่ะพี่น้อง ตำตำส้มมะละกอสูตรเด็ด บักหุ่งเหลืองเฮา ซับซับให้มันจังใดมันสิแสบพี่น้องเขาบอกว่าให้ซับตอนใหญ่ๆ ให้ซับตอนใหญ่ๆมันจังค่อยสิแสบถ้าเฮาซับตอนหน่อยละเอียดแห้งมันสิบ่แสบเนาะค่ะพี่น้องที่เด็ดของการตำส้มบักหุ่งพี่น้องจ๋า ที่เด็ดอยู่ที่ตอนบักหุ่งอีกคือกันเนาะค่ะพี่น้อง คือ เฮาเฮาฝานตอนเฮาเฮาอย่าสิฝานบางแห้ง มันมันสิแหลบโพดแล้วมันสิบ่แสบ แล้วมันก็สิบ่สวยงาม เฮาก็ต้องฝานที่ใหญ่ๆจังหน่อยบักหุ่งมันเป็นบักหุ่งเหลืองเด้อพี่น้องเอ้ย เอามาถือบักหุ่งเหลือง ถ้ารอชมฝีมือป้าควรเด้อพี่น้อง อ่า ตำส้มสูตรเด็ด มื้อนี้โคกใหญ่จัมโบ้สูตรเด็ดพร้อม <laughs> รอชิมเด้อพี่น้องจ๋า ตำกินแซ่บๆใส่ปูบ้านเฮาพี่น้อง หนึ่งข้าวเหนียวห่อนๆหนึ่งข้าวเหนียวห่อนๆขึ้นย่างข้าวเหนียว โอ้กำลังขึ้น นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆ แล้วก็จิ้มไปด้วย มื้อนี้ป้าควรต้มหนังงัว ต้มหนังงัวจิ้ม จิ้มตำส้ม พี่น้องเคยตำส้มบักหุ่งใส่ ใส่หอมเปรี้ยว อันนั้นก็แสบไปอีก <laughs> ว้าวน้ำขึ้นน้ำลายน้ำ <laughs> อันนั้นก็แสบไปอีกแบบหนึ่งเลยพี่น้อง ใส่ผักชีจีนใส่หอมเปรี้ แบบนั้นใส่ปลาแดกตอนใหญ่ๆเด็ดๆจีกปลาแดกนี่อู้สุดยอดพี่น้อง ปลาแดกก็แสบปลาแดกมูน ปลาแดกป้ามูนพี่น้องหอมหอมมันพร้อม แสบแสบหลาย ใส่ตอนจักหน่อยแล้วก็จีกพี่น้องอู้สุดยอด ฟังแล้วก็น้ำลายแตกแล้ว เพื่อนๆที่เขามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าควรเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าควรคนรักเกษตรเนาะค่ะเนาะ ว่าสิมีคลิปใหม่ๆอิหยังมาสู่พี่สู่น้องได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ป้าควรสิมีที่เด็ดอิหยังให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะก็ติดตามป้าควรไว้เนาะค่ะเนาะ เผื่อมีที่เด็ดมาให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า หากคิดฮอดกันกะ มาหากันเด้อพี่น้อง หากกินฮอดป้าควรคนรักเกษตรกะมารับชมคลิปป้าควรมากินตำส้มบักหุ่งแซ่บๆนำป้าควร หรือว่าสิมากินของหวานแซ่บๆเนาะค่ะพี่น้องต้มมันแซงนึ่งมันแซง หรือว่ากินอาหารแบบ หลายๆอย่างเนาะค่ะป้าควรก็สิได้นำเสนอเฮ็ดให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆได้ได้กินกันเนาะค่ะเนาะได้รับชมได้ไปเฮ็ด ตามเนาะค่ะเนาะหลายๆอย่างเฮ็ดอาหารแหน่เฮ็ดอันนี้แน่เนาะพี่น้องมื้อนี้ป้าควรสิมาโชว์ฝีมือ ตำส้มตำป๊าดบักแก่นเหลืองๆจังซี่มันสุดยอดแซ่บเด้พี่น้อง แก่นมะฮุงเหลือง กรอบแซ่บ เฮ็ดน้ำจิ้มน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เอาอันขาวใส่น้ำแหน่จังหน่อย จับตอนที่ยังไงขูลูขี้เหร่พี่น้อง มันค่อยแซ่บ เราใส่ปลาแดกตอนโต้ใหญ่ๆ ใส่ปลาแดกตอนโต้ใหญ่ๆเอา มาจีกโอ้ข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้องเอ้ยข้าวสวยห่อนๆก็ได้ แซ่บอย่าบอกใคร สุดยอดของการแซ่บ เวอร์วังอลังการ <laughs> ติดตามโคกไงพี่น้องสู่พี่สู่น้องกินมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง เอาสีขาวปนสีเหลืองจังหน่อยเนาะ สีเหลืองลายปฏิว่าหวาน เสริมเติมแต่งน้ำตาลนิดๆหน่อยๆพี่น้องจ้า เฮาก็สิมีบักพริกเนาะจ้ะพี่น้อง บักพริกกระเทียมมะเขือเทศแล้วก็มะนาว แล้วก็น้ำตาล ตัวนี้เป็นน้ำตาลปี๊บเนาะจ้ะพี่น้องเขาเอิ้นน้ำตาลปึกน้ำตาลปี๊บเนาะค่ะพี่น้องมันค่อยสิหอมตำแล้วมันสินัวกว่าน้ำตาลทราย ถ้าตำส้มบักหุ่งได้พี่น้องสำหรับสูตรป้าควรเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิมีบักเขือเทศบักพริกบักนาวกระเทียมแล้วก็ขาดบ่ได้เฮาก็สิเป็น น้ำมะขามเปียก ซอยให้มันมีน้ำ แล้วให้มันบ่แห้งเนาะค่ะเนาะเวลาเฮาตำส้มเฮาก็ขาดบ่ได้คือน้ำมะขามเปียกมันสิทำให้มันนัวอัวรัวแล้วก็มันก็สิมีน้ำมันก็สิบ่แห้งนะพี่น้อง น้ำมะขามเปียก แล้วก็เราก็จะมีปลาร้า ปลาร้าปลามูล นัวหอมพี่น้อง แซ่บ ปลาปลาร้าปลามูล หอมอร่อยจ้ะพี่น้อง นัวๆเลย สูตรของป้าควรนี่คือป้าควรบ่ใส่น้ำปลา ถ้าตำส้มป้าควรสิบ่ใส่น้ำปลาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันมันบ่นัว ถ้าเฮาตำใส่ อุ้ย ไหม ข้าวไหมหนึ่งกินไหม โอ้ยหอมดีบัด ข้าแต่อันนี้เลย น้ำแห้งหม้อข้าวเหนียวพี่น้อง เกือบไหม เกือบข้าวเหนียวไหมพี่น้องเอ้ย น้ำบก ข้าแต่จักบกฮุง เฮาก็สิมีประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องเวลาเฮาตำ ตำส้มสิให้แซ่บ เฮาก็บ่บ่ต้อง ไอ ใส่น้ำปลา ถ้าเฮาใส่น้ำปลาหลายมันสิบ่แซ่บพี่น้อง ให้เฮาเน้นปลาแดก น้ำปลาแดกตอนแห้งแซ่บจีกตอนขวกๆโอ้ยสุดยอดแซ่บกับข้าวฮ้อนๆ บัดที่นี่เฮาอย่าไปใส่น้ำปลา ถ้าใส่น้ำปลานี่มันสิบ่แซ่บมันสิทำให้มันบ่นัว เฮาก็อยากให้มันมีน้ำคือเฮาเอาน้ำมะขามเปียกซอย น้ำมะขามเปียกนี่มันมันสิสมสมอัวรัวดี มันสิบ่จี๊ดจ๊าดไปแห้งคือ มันสิบ่จี๊ดจ๊าดไปแห้ง คือน้ำมะนาวพี่น้อง ประมาณแล้วน้ำลายแตกปาก <laughs> น้ำลายแตกว่าถ้าได้กินน้ำลายแตกก่อนล่ะ เอาสูตรเด็ดนัวๆไปเลยพี่น้อง บักพริกลุยสวนไปเลยพี่น้อง เอาบักพริกลุยสวนไปเลยโอ้ยเขาเกือบไหมพี่น้องเลย ใส่หลายๆ ค่อยสิแซ่บ อุ้ย บ่คือหายไปนะ หมดขึ้น ก็สิมีปูหนึ่งพี่น้องปูหน้า หนึ่ง มันมัน ปูหน้าใส่น้ำ โอ้จี๊ดจ๊าดสุดยอด แล้วก็จะมาปรุงเนาะพี่น้อง เฮาตำบักฮุงเหลือง เฮาบ่ต้องใส่น้ำตาลหลายแห้งปานใดเนาะค่ะพี่น้องมันสิหวาน เอาจักครึ่งหนึ่งก่อน ที่แรกป้าควรว่าแต่แม่นบักฮุงสิบ่เหลือง อันนี้คือน้ำตาล ตามมาก็จะเป็นน้ำมะขาม แป๊บนึง สี่ช้อน แล้วก็จะเป็นมะนาว ใส่เปลือกไปโหลดพี่น้อง มันค่อยหอม รสเด็ดเจ็ดย่านน้ำ ใส่มะเขือลุยสวนไปเลยของเจ้าของบ่ต้องแพงเนาะพี่น้องใส่หลายๆ แซ่บ อันนี้สู้แสบพี่น้องใส่หลายแสบหลายใส่น้อยแสบน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ตำส้มมันต้อง ใส่จักหน่อย จักพอประมาณ หลายเติบ มันก็สิออกใส่กันอัวรัวพี่น้องเหลือปลาแดก ปาดเปิดออกหอมค่ะพี่น้อง สุดยอดหอมปลาแดก โอ้ หิวเลยหิวเลย หิวพี่น้องเอ้ยหอม โอ้ ตอนปลาแดก ปลาแดกไหมพี่น้อง ตาแสบบ่พี่น้องเอ้ยโอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้ย ซิมจังหน่อยก่อน อืม โอ้คือแสบแท้ ใส่น้ำนิดหน่อย ใส่แต่ปลาแดกพี่น้องมันค่อยนัว คันไปใส่ไอ้น้ำปลาน้ำนี่มันสิเป็นจอยลอยสิบ่ค่อยนัว บักฮุงกับบักฮุง เหลือง ตำบักฮุงเหลืองแต่เก่าเฮาว่าแซ่บเอาว่าซั่นแหล้วพี่น้องเอ้ย ยั่วพี่น้องยั่ว โอ้สุดยอดสุดยอด เต็มครก ตำส้มครกทะลัก ลีลาคนตำเหือแตกเหือแตน <laughs> ลีลาคนตำเหือแตกเหือแตนพี่น้อง <laughs> ลีลาคนตำส้ม โอ้น้ำลายแตก เห็นแต่ตอนปลาแดกข่อยก็หิวเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดความอร่อย เอาสูตรป้าควรไปเห็นมันเด้อพี่น้องเด้อ ป้าควรนี่ใส่มาตรฐานเลยเด้ ใส่แล้วไม่ได้ใส่อีกนะคะพี่น้อง สุดยอดเสียบค่ะพี่น้องจ้า ว่า ชิมชิมชิม โอ้ย ครกทะลักครกทะลักพี่น้อง อืม บ่ได้บ่ได้ปรุงต่อพี่น้อง เทื่อเดียวจบแซ่บ สุดยอดแห่งความอร่อย ความสมความเข้มความเผ็ด พอดี โอ้แซ่บอีหลี พี่น้อง มันจะตอนปลาแดกกับพ่อแห้งแล้วหิวแล้วหิวแล้ว อู้ตกเฮีย ใส่ปูพี่น้อง ใส่ปูใส่ปู ปูหนึ่งพี่น้อง ใส่ปูนึ่ง แก้วปูนี่โอ้สุดยอดแซ่บ ไข่บักอย่างหลาย ป๊าด ไข่ปูยั่วๆ เดี๋ยวตัวหนึ่ง ไข่ปูยั่วๆจ้ะพี่น้องจ้า มาแสบน้ำกันเด้อจ้ะพี่น้อง มาแสบน้ำข่อยเด้อ ป๊าดเป็นตาแสบแถบบัดนี้ สุดยอดแห่งความอร่อยพี่น้องจ๋า ได้หน้าตาพอไปวัดไปว่าได้บ่พี่น้อง น่าอร่อยไหมคะ ใส่ปูยั่วๆ น้ำน้ำเยิ้มเลยพี่น้อง นี่น้ำออกมาอย่างสีมันสิค่อยแสบพี่น้อง มันจังค่อยบ่แห้งถ้าเราใส่น้ำมะขามเปียก สุดยอดแล้วพี่น้องจ้า ข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้อง ข้าวเหนียวหอดใหม่คนหนึ่ง <laughs> ข้าเจ็บจักบ่ฮุง น้ำบกเสียงดังสวดสาดสวดสาดพี่น้องว่าแต่แม่นหยังบ่ได้แท้ อ่าหวดหวดเบิดน้ำเนาะพี่น้อง ข้าวเหนียวหน้าปีหน้าปัง ข้าวเหนียวมันก็มีดอกหญ้าแน่เนาะค่ะเนาะข้าวเหนียวบ้านนอกมันบ่คือข้าวเหนียวในเมืองเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าอ่อนดีเด้นี่ บ่ได้ใส่กระติบสิกินในถ้วยเลยพี่น้อง นึ่งแล้วกินเลย กินหอนๆมันค่อยแซ่บ นวดให้มันจักหน่อยก่อน เขาว่า มันจังค่อยนุ่มดี ซวยเขาเนาะค่ะพี่น้อง ซวยข้าวเหนียว น้ำท่วมเมื่อปีนี้บ่ได้กินดอกจ้าพี่น้องจ้า น้ำท่วมไปหยาดน้ำหยาดในกับบ่ได้พ่อ เท่าใดดอกมัน น้ำท่วมหมด แล้วก็สิมี หนังงัว หนังงัวจิ้มพี่น้องลวกจิ้ม แล้วก็สิมีข้าวเหนียวมาพี่น้องมากินน้ำปลาขวน ข้าวเหนียวอ่อนๆ มากินข้าวนำกันพี่น้องบัดนี้ มามากินส้มตำด้วยกัน ใส่มือเลยพ่อพี่น้องมันจังค่อย อืมแซ่บหลายพี่น้อง ข้าวเหนียวปลาขวางก็สิกินทั้งหัว เห็นแล้วก็หิวแล้วพี่น้องเนาะ เห็นแล้วก็หิวเลยตัว คนมันข้าวเหนียวติดมือ <laughs> อืมแซ่บหลายพี่น้อง หนังงัวไปเปื่อย จิ้มกับตำส้ม อืมจมไปเปื่อย ติดมือแล้วพี่น้องแซ่บดี